คิมเบอร์ลี่รับเครียดหลังตรวจพบเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องซึ้งใจพี่หมาก เพื่อนๆอยู่เคียงข้างเผยต้องขยับ plan มีน้อง เมื่อวันที่ ห้า มีนาคมที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนนางเอกสาวชื่อดังคิมเบอร์ลี่แอนวอลเทมัสมาร่วมเป็นแขกคนสำคัญในงานสยามพารากอนเวิลด์แฟชั่นเทรนด์สปริง ซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า อีในฐานะ brand ambassador โดยก่อนเริ่มงานคิมเบอร์ลี่ได้เผยเหตุผลที่ช่วงนี้หันมาออกกำลังกายและใส่ใจเรื่องสุขภาพมากยิ่งขึ้นหลังตรวจพบว่าตนเองป่วยเป็นโรคภูมิคุ้มกันบกพร่องทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการรักษาเจ้าตัวยอมรับเครียดหนัก เนื่องจากในช่วงแรกคุณหมอแทบจะวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งก่อนตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วพบว่าไม่ใช่ช่วงนี้ดูออกกำลังกายเยอะตื่นเช้ามาก็ติดเทนนิสเลยช่วงนี้เน้นสุขภาพเป็นหลักเลยจริงๆเทนนิสนี่ไม่ได้ตีทุกวันนะคะสลับกันไปฟิตเนสบ้างแล้วก็มีไปออกกำลังกายกับเพื่อนๆบ้างสาเหตุที่ทำให้มาโฟกัสเรื่องการดูแลสุขภาพเป็นหลักเนื่องจากว่า เมื่อเดือนที่แล้วคิมไปตรวจมาแล้วบังเอิญเจอโรคอะไรบางอย่างที่มันยากมากต้ององใช้เวลาในการรักษาเดือนที่แล้วเข้าออกโรงพยาบาลทั้งเดือนเลยช่วงนั้นก็ค่อนข้างที่จะเครียดแต่ว่าตอนนี้ก็ผ่านมันมาแล้วตอนนี้ยังรักษาอยู่รักษามาได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว เลยหันมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นอย่างเช่นกินอาหารที่ทำให้ร่างกายไม่อักเสบเลยจะทำอาหารกินเองเป็นส่วนใหญ่ และออกกำลังกายจริงๆเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพตัวเองเยอะมากๆแล้ว แต่พอมาเจอเรื่องนี้เลยทำให้เราแบบเฮ้ยทั้งๆที่เราดูแลตัวเองดีมากแล้ว ยังเป็นเลยทำให้ยิ่งใส่ใจ และให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพเป็นหลักตรวจเจออะไรที่ทำให้ตัวเองกังวลหนักขนาดนี้คือมันเกี่ยวกับภูมิต้านทานค่ะคิมเป็นภูมิแพ้อยู่แล้ว และเป็นภูมิแพ้ที่ค่อนข้างหนักค่ะตรวจไปตรวจมาเจอว่าภูมิคุ้มกันของเราบกพร่องแล้วไปทำให้อีกหลายๆจุดมีการอักเสบขึ้นมาแต่ไม่ใช่โรคแพ้ภูมิตัวเอง เอส แอล อี นะคะแนวทางการรักษาก็คือต้องไปฉีดยาทุกอาทิตย์คุณหมอบอกว่าสาเหตุหลักที่ทำให้เป็นโรคนี้ก็คือเกิดจากการเป็นภูมิแพ้แล้วก็มาเป็นลองโควิด แต่คิมเป็นโควิดครั้งเดียวเองนะคะก็เลยไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นเอาจริงๆตอนนี้คิมก็ยังไม่เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าวิธีการรักษามันก็มีซึ่งก็ต้องดูว่ามันจะได้ผลไหม โรคที่เป็นอยู่ทางการแพทย์ถือว่าร้ายแรงไหม มันก็ร้ายแรงเพราะว่าตอนนั้นที่คุณหมอเขาวินิจฉัยเขาแทบจะวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งเลยด้วยซ้ำแล้วเราก็เครียดมากแต่พอตัดเอาชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วก็ไม่ใช่พอรู้ว่ามีแนวทางการรักษาได้ทำให้เราสบายใจขึ้นไหม สบายใจขึ้นค่ะแล้วก็ต้องควบคู่กับการดูแลตัวเองด้วยอย่างเรื่องอาหารการกินปกติคิมติดของหวานมากตอนนี้ก็กินได้อยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะเท่ากับเมื่อก่อนแล้วก็พยายามศึกษาอะไรที่มันทำให้ภูมิต้านทานตัวเองแข็งแรงทำอาหารที่ช่วยต้านการอักเสบ ก็จะมีเรื่องของสมุนไพรเข้ามาช่วยจุดไหนที่ทำให้ตอนนั้นเราต้องไปตรวจร่างกายแล้วถึงรู้ว่าเป็นโรคนี้ความที่คิมคิดว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้มาตลอดจมูกตันตาบวมพอไปตรวจก็เลยทำ เอ็ม อาร์ ไอ ปรากฏว่า เจอต่อมน้ำเหลืองอักเสบถึงได้รู้ว่าเราไม่ได้เป็นภูมิแพ้อย่างเดียวแล้ว แต่มันคือร่างกายอักเสบ โรคที่เป็นอยู่มีผลในเรื่องของการมีน้องด้วยไหม มีค่ะคิมก็ต้องขยับ plan การมีน้องออกไปคือต้องดูแลตัวเองก่อนส่วนพี่หมากเขาก็อยู่ข้างเราตลอดจริงๆ ตอนที่ไปฟังผลที่โรงพยาบาลยาย่าพี่แบร์เพื่อนๆ และพี่สุดผู้จัดการมากันหมด เลยจนคุณหมอตกใจอะค่ะทุกคนน่ารักมากเลยรู้สึกอิ่มใจมากที่มีเพื่อนดีๆ อย่างนี้ต้องเบรกงานให้น้อยลงด้วยไหม ไม่นะคะคุณหมอไม่ได้ห้ามอะไรเลยบอกว่าให้ใช้ชีวิตปกติได้แต่ว่าก็ต้องมาฉีดยาทุกอาทิตย์ส่วนว่า ทำไมดูสดใสทั้งที่มีเรื่องให้เครียดคิมไม่ค่อยเครียดนานค่ะเวลาเครียดก็เครียดที่บ้านแล้วก็ลืมแล้วอีกวันตื่นมาก็ปกติค่ะ